สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องการหาสเกล major นะครับผมวิธีนี้เป็นวิธีแบบง่ายๆเลยไม่ต้องมีหนังสือก็ทำได้นะครับสเกลเนี่ยหรือว่าภาษาไทยก็คือบันไดเสียงนะครับผมบันไดเสียงก็คือคีย์ต่างๆที่เราเล่นอยู่ในเพลงนั่นแหละครับผมว่าเพลงนี้อยู่ในบันไดเสียง G บันไดเสียง E การที่เรารู้สเกลเนี่ยจะทำให้เราเล่นเพลงต่างๆได้เพราะขึ้นนะครับผมและสามารถโซโล่หรือว่าแต่งเติมอะไรบางสิ่งบางอย่างได้โดยที่อยู่ในพื้นฐานของสเกลนะครับอย่างเช่นว่าเราจะเติมแต่งโน้ตบางโน้ตแต่ว่าเราเล่นคนละสเกลกันงี้ก็ไม่ได้นะครับผมเราก็ต้องเล่นในสเกลนั้นๆนะครับก่อนอื่นเราจะมาหาสเกลได้นะครับเราจะต้องรู้จักเปียโนก่อนเปียโนมันจะต่างจากระนาดตรงที่ว่ามันจะมีครึ่งเสียงด้วยนะครับผมอย่างระนาดก็จะมีแค่โดเรมีฟาซอลลาทีโดหรือว่าลิ่มขาวๆเท่านั้นนะครับแต่เปียโนจะมีลิ่มดำแทรกระหว่างอยู่ระหว่างกลางด้วยนะครับผมนะ อย่างเช่น โน้ต C ไป D นะครับผม แบบนี้เขาเรียกว่าเต็มเสียงเนาะเพราะว่ามันมีครึ่งเสียงอยู่ตรงกลางถูกไหมครับ ถ้าอย่างนี้คือครึ่งเสียงเนาะ อย่างนี้คือเต็มเสียงเนาะยกตัวอย่างครึ่งเสียงนะครับผมคือระหว่างตัวมีหรือว่า E ไปตัว F นะครับมีไปฟานะมันติดกันเลยถูกไหมครับ มันไม่มีอะไรขั้นตรงกลางเนาะมันก็คือ ครึ่งเสียงมันห่างกันครึ่งเสียง G กับโดก็เหมือนกัน มันห่างกันครึ่งเสียงเนาะ โอเคถ้าเรารู้จักตรงนี้แล้วเราจะหาสเกลได้แน่นอนนะครับผม โดยสูตรก็คือ เต็มเสียงเต็มเสียงครึ่งเสียง เต็มเสียงเต็มเสียงเต็มเสียงครึ่งเสียงก็คือเต็มเต็มครึ่งเต็มเต็มเต็มครึ่งนั่นเองครับผม ถ้าจำอันนี้ได้แล้วได้ทุกคีย์แน่นอนโอเค เราอยากได้สเกล C สมมุติว่าเราอยากได้สเกล C เราเอานิ้วตั้งที่ C จำเมื่อกี้ไว้นะครับเต็มเต็มครึ่งเต็มเต็มเต็มครึ่งนะ ตัวต่อไปคือเต็มเสียงเต็มเสียงก็คือตัวนี้เนาะ D dog เพราะมีครึ่งอยู่ตรงนี้ ตัวต่อไปคือเต็มเสียง คือตัว E ตัวต่อไปครึ่งเสียงก็คือตัว F นะครึ่งเสียง ตัวต่อไปเต็มเสียง ก็คือตัว G ต่อไปเต็มเสียงก็คือตัว A ต่อไปเต็มเสียงก็คือตัว B ต่อไปครึ่งเสียงก็คือตัว C เนาะ เต็มเต็มครึ่งเต็มเต็มเต็มครึ่ง เรามาลองหาสเกลอื่นดูสเกล A นะครับผมเราตั้งต้นที่ A ก่อน โอเค เต็มเต็มครึ่งเต็มเต็มเต็มครึ่งนะครับตัวที่2เต็มเสียง นะครับตัวที่3เต็มเสียงเราจะกดตัวนี้ได้ไหม ไม่ได้นะฮะเต็มเสียงก็จะต้อง นะครับขึ้นมาเป็น C sharp เนาะ อันนี้คือครึ่งเนาะ ตัวต่อไปครึ่งเสียง ครึ่งเสียงจะติดกันเลย ตัวต่อไปเต็มเสียง โอเคตัวต่อไปเต็มเสียง นะตัวต่อไปเต็มเสียง ตัวต่อไปครึ่งเสียงครับ โอเค ลองเล่นรวมกันดู โอเคอันนี้ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องนิ้วนะครับให้เราหาสเกลเบื้องต้นกันก่อนเนาะ ลองเป็นสเกล G บ้างครับสเกล G เต็มเต็มครึ่งเต็มเต็มเต็มครึ่งนะครับ เนี่ยเต็มเต็มครึ่งเต็มเต็มเต็มครึ่งเนาะ ตัวต่อไปเต็มเสียง ตัวต่อไปเต็มเสียง ตัวต่อไปครึ่งเสียง นะมันครึ่งอยู่แล้วเนาะ ตัวต่อไปเต็มเสียง ต่อไปเต็มเสียง ต่อไปเต็มเสียง ต่อไปครึ่งเสียง นะครับผม สำคัญเลยฮะจำสูตรให้ได้นะครับผมโอเคถ้าเกิดว่าเต็มเสียงมันก็จะเขียนเป็น ขีดยาวๆเนาะถ้าเป็นครึ่งเสียงมันก็จะเขียนเป็น แหลมๆหน่อยครับผมเหมือนสามเหลี่ยม ตามโน้ตที่ให้ไว้นะครับผมโอเค เรามาหาสเกล D ดูบ้าง D major เต็มเต็มครึ่งเต็มเต็มเต็มครึ่งนะ ไปตัวต่อไปเต็มเสียงต่อไปเต็มเสียง นะเต็มเสียงนะครับถ้าครึ่งเสียงอย่างนี้ผิดนะโอเคต่อตัวต่อไปครึ่งเสียง ตัวต่อไปเต็มเสียง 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 ตัวต่อไปครึ่งเสียง ต่อไปลองมาหาสเกล F ดูบ้าง F นะครับ เต็มเสียง ต่อไปเต็มเสียง ต่อไปครึ่งเสียง ต่อไปเต็มเสียง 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 ต่อไปครึ่งเสียง อีกสัก2อันแล้วกันต่อไปเป็นสเกล B แล้วกันสเกล B นะครับ B boy นะโอเคตัวต่อไปเต็มเสียง เต็มเสียง ครึ่งเสียง เต็มเสียง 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 ครึ่งเสียง โอเคสุดท้าย E เต็มเต็มครึ่งเต็มเต็มเต็มครึ่งนะครับ ต่อไปเต็มเสียง เต็มเสียง ครึ่งเสียง เต็มเสียง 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 ครึ่งเสียง โอเคครับ ที่ผมสอนวันนี้ก็คือหมดแล้วนะฮะสำหรับคีย์ขาวนะ C D E F G A B นะ ผมสอนไปทุกสเกลเลยนะครับสำหรับคีย์ขาว ก็เบื้องต้นลองฝึกตามสเกลนี้ก่อนนะครับ ให้ลองไล่ไปไล่กลับดูนะครับ นะเอาแต่คีย์ขาวคีย์ดำข้ามไปเลย ต่อไปก็ D ต่อไปก็ E F G A B โอเคครับผม ต่อไปนะครับสเกล E flat ดูบ้างครับ E flat เอานิ้วตั้งที่ E flat เลย วิธีการหาก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกับพวกคีย์ขาวเลยไม่ต้องตกใจ เราแค่ท่องเต็มเต็มครึ่งเต็มเต็มเต็มครึ่งนะครับผม โอเค เต็มเสียง เต็มเสียง ครึ่งเสียง เต็มเสียง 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 ครึ่งเสียง โอเค อีกสักอันนะครับ เป็น A flat แล้วกันนะครับ เต็มเต็มครึ่ง เต็มเต็มเต็มครึ่งเลยครับ ตัวต่อไปเต็มเสียง ตัวต่อไปเต็มเสียง ตัวต่อไปครึ่งเสียง ตัวต่อไปเต็มเสียง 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 ตัวต่อไปครึ่งเสียง ครับผม ลองไล่ E flat แบบรวมๆดูนะครับ ลองไล่ A flat ดูนะครับ สำหรับเรื่องสเกลเนี่ยนะควรจะรู้เอาไว้นะครับผมว่าเพลงที่เราเล่นเนี่ยอยู่บนพื้นฐานของสเกลอะไรนะครับผมเวลาเราจะโซโล่หรือว่าจะแต่งเติมอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราจะได้เล่นอยู่ในพื้นฐานของสเกลนั้นๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเรารู้เรื่องสเกลรู้เรื่องคีย์นะครับผมเราจะสามารถเปลี่ยนคีย์ได้อย่างตามใจเลยสมมุติว่าเพลงไหนที่เราคิดว่าเราร้องไม่ถึงหรือว่าเป็นเพลงผู้ชายอยากให้ผู้หญิงร้องอย่างเงี้ยครับเราก็เปลี่ยนคีย์ ขึ้นไปตามสเกลเลยนะครับผมเพราะว่าระยะห่างของมันจะเท่าๆกันเนาะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็ลองหาสเกลเองที่บ้านเบื้องต้นนะครับผมเอาให้ครบเลยก็ได้นะครับหรือว่าเริ่มจากคีย์ขาวก่อนแล้วค่อยไปคีย์ดำก็ได้นะครับผมเพราะว่ายังไงได้ใช้แน่นอนครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ